สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ่อ สินน้ำเงินรีสอร์ทนะครับ มาลองกันดู ว่าวันนี้ จะได้ปลามากินไหมนะครับ เอามารีวิว บ้านพักที่อยู่นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ ราคาก็โอเคนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ บ้านพักก็มีหลายหลังเรียงติดกัน นะครับ หลากสีสัน นะครับ ค่าคันเบ็ดตกปลาต่างหาก ถ้าพักก็ คันละห้าร้อย ถ้าไม่พักก็คันละเจ็ดร้อยบาท นะครับผม ข้างในก็มีเตียงสองเตียง มีแอร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศข้างในห้อง ก็เย็นสบายใหม่อยู่ครับ มีทีวี ตู้เย็น มีแอร์เย็นๆครับ ปิดก่อน ข้างในก็จะเขินกัน วันนี้ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับ
เอ้ย
เดี๋ยวยังไงมาลองดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่า เป็นไงครับ อากาศดีไหมครับคุณ คุณน้อง
ดีมากสบายข้างนอกก็ลมเย็นข้างในก็มีแอร์
อืม เอาครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ